เจอกันอีกครั้งกับทีเด็ดลูกกลมๆนะฮะ วันนี้นี่เป็นการเจอกันระหว่างโมนาโกพบกับเปแอสเช เจอกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน เวลาตี 3ตรงเป๊ะเลย มาที่เจ้าบ้านโมนาโก ผลงานณตอนนี้เหมือนลงแข่งแล้วลืมเอาตีนมาด้วย แพ้แม่งอยู่นั่นอีสัตว์ยิ่งเห็นทีมที่แม่งต้องเจอวันนี้แล้วก็ปวดใจจริงๆ ไอ้เหี้ยได้เปรียบแม่งทุกด้านกับผลงานและ skill ความเทพของขุมกำลัง แม่งก็ต่างกันลิบลิ่วกูว่าเกมนี้เนี่ยโมนาโกประตูปิวแน่ไอสัตว์ ให้กูขายหน่อย กูมีกลุ่มแจกทีเด็ดที่ความแม่นยำแม่งสูงถึง 90%พวกมึงอยากรวย อยากไปถูกทางก็แค่ add มาที่ @sportwarp กูพร้อมบวกไปละ มากันที่ทีมเยือนเปแอสเชนะจ่าฝูงของลีกฟอร์มดีไม่มีตกพังประตูเขายับหมดในเกมที่ผ่านมาเกมนี้แม่งสบายเลยเจองานง่ายอย่างโมนาโก ที่ถ้าเทียบกันแล้วนี่อาวุธและความเฉียบคมในการเล่นยังต่างกันหลายโขม เกมนี้นี่เปแอสเชแดกขาดว่ะพวกมึง เกมนี้ละกูว่าเปแอสเชยิงเสแน่นอน ก่อนจะจากกันไป พวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กูด้วยนะ